สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ มานำเสนอนะครับ มานำเสนอพระนอนกล่องนะครับ มีอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ มีอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ เริ่มรุ่นแรกเลยนะครับ เป็นสมเด็จ214ปีเกิดนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ สมเด็จ214ปีเกิดนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับมีอันนี้มีอยู่2องค์3องค์นะครับ สนใจได้เลยนะครับ ทักได้เลยครับ สมเด็จ214ปีเกิดนะครับ กล่องแดงนิยมนะครับ สมเด็จ214ปีเกิด ปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ ปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสกครับ ออกที่วัดระฆังนะครับ ออกที่วัดระฆังโคสีตารามนะครับ ปี2545ครับ สมเด็จ214ปีเกิดนะครับ กล่องละ 1,000 บาทนะครับ กล่องละ 1,000 บาทนะครับนี่ครับ รายการแรกนะครับ ผ่านไปเลยครับ กล่องละ 1,000 บาทไปไวเลยนะครับ มีอยู่10กว่ากล่องนะครับถ้าสนใจได้เลยนะครับพระสวยทุกกล่องนะครับ รายการที่2นะครับ เป็นปิดตานวมหามงคลนะครับแซยิด67 60 79นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ปี42นะครับ กระตุนเงิน3ดอกนะครับ กระตุนเงิน3ดอกนะครับนี่ครับ องค์ละ450 บาทพร้อมจะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ละ450 บาทพร้อมเก็บจะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ องค์ละ450 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มีอยู่หลายองค์อยู่นะครับ สมเด็จนวมหามงคลนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับแซยิด76นะครับ ปี42นะครับรายการต่อไปเลยนะครับ ไปไว้หน่อยนะครับ รายการต่อไปก็เป็น พระพุทธชินราชรุ่นพุทธบูชา59นะครับ วัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระนอนกล่องนะครับ ผมมีแบ่งหลายองค์นะครับ พระนอนกล่องนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ แบ่งบูชาองค์ละ350 บาทนะครับ350 บาทครับ350 บาทนะครับ แบ่งบูชาองค์ละ350 บาทนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมมีอยู่ลังนะครับ มีอยู่จำนวน100 องค์นะครับ มีอยู่100 องค์นะครับ พระแท้แน่นอนครับ สบายใจได้ครับ พระแท้แน่นอนสบายใจได้ครับ มีแบ่งประมาณ100 องค์นะครับ พระพุทธชินราชนะครับ องค์ละ350 บาทครับ องค์ละ350 บาทนะครับ มีแบ่งประมาณ100 องค์นะครับ อันนี้ก็มีแบ่งประมาณ100หรือ200 องค์นะครับ ผมมีเยอะนะครับ โอเคนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้มีองค์เดียวครับ พระกิ่ง9ยอดนะครับ พระกิ่ง9ยอด นี่พระกิ่ง9ยอดวัดสุทัศน์นะครับ มีองค์เดียวนะครับ พระกิ่ง9ยอดมีองค์เดียวครับ ผมเอา 1,500 บาทนะครับองค์นี้เอา 1,500 บาทครับ 1,500 บาทนะครับพระกิ่งเก้ายอดนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ โอเคนะครับ ก็รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปก็เป็นพระปิตานามินะครับพระปิตานามิหลวงปู่ศรีนะครับ พระปิตานามิหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับปี2517นะครับ องค์ละ750 บาทนะครับ750 บาทนะครับมีหลายองค์นะครับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ องค์ละ750 บาทครับ สนใจพระแท้ราคาแบ่งปันนะครับ082นะครับ0786720ครับ0820786720ครับพระแท้ราคาแบ่งปันดวงดียินดีรับใช้นะครับดวงดียินดีรับใช้นะครับ แบ่งปันพระเครื่องแท้ๆนะครับพระเครื่องมีทั้งกล่องและไม่กล่อง พระกล่องหมายความว่าพระที่เก็บดีรักษาดีนะครับ ก็ลองคิดดูครับ4 ปีที่42ครับปีนี้67กี่ปีนะครับพระนอนกล่องนะครับพระนอนกล่องพระแท้นอนกล่องครับราคาแบ่งปันนะครับกระตุกเงิน3ดอกนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ